หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมัน เล่มที่หนึ่งตอนคำสาปของหยางหลิน เย่เหล่าแต่ยังไม่วางใจกล่าวกำชับกำชาว่าเจ้าไปก็ได้แต่ระหว่างทางต้องระมัดระวังมาดว่าทางโลกถือว่าสงบสุขแต่ใจคนลึกซึ้งชั่วร้ายระหว่างการเดินทางไม่ใช้ทางน้อยไม่เดินทางกลางคืนขณะผ่านท้องทุ่งรกร้างต้องเกาะกลุ่มรวมกันเย่เสี่ยวเทียนอดหัวเราะไม่ได้กล่าวว่าแต่ข้าพเจ้าทราบแล้วท่านวางใจเถอะถึงแม้ว่าผู้บุตรไม่เคยออกเดินทางไกลแต่ท่านผู้เฒ่าใหญ่ไม่นึกดูว่าผู้บุตรมาจากที่ใดนั่นเป็นคุกใหญ่ของกรมราชทัณฑ์ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในคุกล้วนเป็นคนคล่ำโลกผู้บุตร3 ขวบก็ได้ไปเป็นเพื่อนแต่เมื่อ3 ปีก่อนก็รับช่วงต่อจากแต่หลังจากเกลือกกลั้วกับคนคร่ำโลกเหล่านั้นถึงเพียงนี้สมควรมีตบะแก่กล้ากระมัง เย่เหล่าแต่ถูกหยอกเย้าจนหัวร่อออกมาด่าอย่างยิ้มแย้มว่า <laughs> ฟังดูเจ้ากล่าวบิดาผู้เฝ้าคุกชั่วชีวิต ฉะไหนไม่มีตบะอันใดแต่เจ้ากล่าวถูกต้องคนควรมีจิตปณิธานบิดาก็ตั้งปณิธานไว้แต่ชั่วชีวิตนี้ยังไม่บรรลุ เป็นไรแต่ตั้งจิตปณิธานอันใด เย่เหล่าแต่ยิ้มอย่างกระดากกล่าวว่าจำได้ว่าในรัชสมัยเจี้ยจิ้งฮ่องเต้บิดากัดกินน้ำเต้าน้ำตาลอยู่ข้างทางเห็นฮ่องเต้เสด็จประพาสกองเกียรติยศผ่านหน้าไปมีทั้งช้างเผือกที่สูงตระหง่านราชสีห์ที่น่าเกรงขาม4 ตัวยังมีเสือร้ายอีก2 ตัวบิดาต้องครุ่นคิดหากว่าเราเลี้ยงเสือสักตัวคงน่าเกรงขามนักน่าเสียดายจนบัดนี้ปณิธานยังไม่บรรลุเอ่ยถึงตอนนี้ที่ห้องกลางบังเกิดเสียงขู่คำรามดังว่าท่านกล่าวจบแล้วหรือไม่ยังไม่รับประทานข้าวอีกหากว่าไม่รับประทานมารดาจะไม่หุงหาแล้วเย่เหล่าแต่หน้าแปรเปลี่ยนไปขานรับว่ามาแล้วมาแล้วเย่เสี่ยวเทียนต้องหัวเราะออกมากล่าวว่า <laughs> แต่ปณิธานของท่านไม่ใช่ลุล่วงแล้วหรอกหรือ เย่เหล่าแต่งงงันวูบจากนั้นเข้าใจความหมายในวาจาของบุตรชายต้องดีดนิ้วใส่หน้าผากของเขาด่าอย่างยิ้มแย้มว่า <laughs> ไอเด็กโสโครกหากให้เหนียงของเจ้าได้ยิน ดูว่านางจะทุบตีเจ้าหรือไม่ <laughs> เย่เซียวเทียนเลิกม่านประตูเดินเข้าห้องกลางเห็นพี่ใหญ่อยู่หน้าประตูไม่กล้าเข้าไปจึงตรงเข้าไปโอบไหล่ของพี่ใหญ่กล่าวว่าพี่ใหญ่พวกเรารับประทานข้าวกันหลังจากรับประทานข้าวผู้น้องจะเป็นเพื่อนท่านไปรับตัวพี่สะใภ้ เย่เหล่าแต่ถลึงตาใส่บุตรคนโตพอดีเผชิญกับสายตาอันดุร้ายของภรรยาจึงกล้ำกลืนคำพูดไว้หยิบฉวยมันโถกัดกินอย่างดุดันพี่สะใภ้ของเสี่ยวเทียนกับ สามีรักใคร่ผูกพัน เพียงนึกแค้นที่สามีขาดเขลาตอนนี้เสี่ยวเทียนยกหน้าที่ให้กับพี่ชายนางยังไม่กล้ากลับมาหรือเพียงแต่นึกเสียใจต่ออาเล็กอยู่บ้าง เย่เสี่ยวเทียนเป็นเพื่อนพี่ชายไปรับตัวพี่สะใภ้จากบ้านมารดาโดยราบรื่นจากนั้นหารือเรื่องเดินทางไกลกับคนในบ้าน นางเย่โต้ซื่อแม้ดุร้ายแต่รักถนอมบุตรชาย นึกถึงบุตรคนรองต้องออกเดินทางไกลสร้างความอาลัยอาวรณ์จนหลั่งน้ำตาเย่เสี่ยวเทียนได้แต่ปลอบโยนมารดารอบหนึ่งค่อยหารือเรื่องวันพรุ่งนี้กับบิดาและพี่ชาย คืนนี้หยางหลินพอดื่มสุราบั่นเสียนพรุ่งนี้จะถูกคุมตัวเข้ารถนักโทษแห่ไปตามท้องถนนพอถึงลานประหารคงเป็นเวลาเที่ยงดังนั้นเย่เสี่ยวเทียนต้องไปยังคุกใหญ่ตั้งแต่เช้าเพื่อรับจดหมายสั่งเสียของหยางหลินเช้าวันรุ่งขึ้นสามพ่อลูกตระกูลเย่อออกจากบ้านแยกย้ายกันไปเย่เหล่าแต่ไปยังที่ทำการอำเภอยื่นขอใบผ่านทางให้กับบุตรชายซึ่งความจริงพอลุล่วงถึงรัชกาลว่านลี่การควบคุมราษฎรไม่เข้มงวดเช่นต้นราชวงศ์หมิงขอเพียงมีใบผ่านทางเวลาผ่านด่านเข้าพักโรงเตี๊ยมจะลดปัญหายุ่งยากมากหลายส่วนเย่เซียวอันกับเย่เซียวเทียนสองพี่น้องไปยังคุกใหญ่กรมราชทัณฑ์เพื่อส่งมอบงานกันยามเช้าตรู่ผู้คนสัญจรบางตามีแต่พนักงานที่ขนถ่ายถังอุจจาระชาวไร่บรรทุกผักเข้าเมือง ขับรถไปตามท้องถนนนครหลวงอย่างช้าๆเย่เสี่ยวเทียนเห็นภาพเช่นนี้จนชินตาแต่วันนี้ให้ความรู้สึกที่สนิทสนมเป็นพิเศษเนื่องเพราะทราบว่าหลังจากนี้ต้องมีช่วงเวลาอันยาวนานที่ไม่เห็นภาพเหตุการณ์นี้ในสายตาของเขา เจิ้งโจฟูเส้นทางหูกว้างอยู่ไกลถึงสุดขอบฟ้า ในห้องเสียนหมายเลขหนึ่งหยางหลินนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้องเมื่อมองช่องเพดานเหนือศีรษะก่อนหินที่ใช้เสี่ยงทาย ซึ่งถูกเสียดสีสัมผัสจนแวววาวหลายลูกวางสงบอยู่แทบเท้าเย่เซียวเทียนมาถึงหน้าห้องขังมองลอดประตูซี่กรงเข้าไปชั่วครู่จึงเรียกหาไต้เท้าหยางหยางหลินเงยหน้าขึ้นช้าๆเมื่อมองดูเขาเย่เซียวเทียนจึงกล่าวเบาๆว่าไต้เท้าหยางข้าพเจ้ารับปากเรื่องนั้นแล้วคำพูดนี้คล้ายน้ำฝนหล่อเลี้ยงชุบชีวิตอันแห้งแล้งให้กับหยางหลินรีบโถมถึงข้างซี่กรงกล่าวอย่างพลุ่งพล่านว่าท่านรับปากเราแล้วเย่เซียวเทียนผงกศีรษะวางกล่องที่ถืออยู่ในมือลงกล่าวว่ากระดาษพู่กันจานฝนหมึกล้วนอยู่ข้างในใต้เท้ารีบด่วนด้วยอีกสักครู่จะมีคนมาส่งใต้เท้าออกเดินทางแล้วคำพูดนี้คล้ายโหดเหี้ยมอำมหิตแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาอ้อยส้อยเนื่องเพราะขุนนางที่ส่งหยางหลินออกเดินทางมาถึงแล้วแต่เห็นแก่หน้าของหยางหลินยอมรออยู่เบื้องนอกครู่หนึ่งเรื่องนี้เย่เซียวเทียนต้องจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ส่วนหนึ่งหยางหลินผงกศีรษะใช้มือที่สั่นระริกเปิดกล่องออกหยิบฉวยกระดาษพู่กันจานฝนหมึกออกมาปูกระดาษแผ่นหนึ่งถือพู่กันจุ่มน้ำหมึกแต่พอเพ่งตามองน้ำตาก็ไหลหลั่งออกมาเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้เร่งรัดเขาอีกหากว่าตอนนี้ออกปากเร่งรัดออกจะโหดร้ายเกินไปแล้วดีที่หยางหลินทราบว่ามีเวลาไม่มากจึงไม่เสียเวลาชักช้าทางหนึ่งหลั่งน้ำตาทางหนึ่งตวัดพู่กันลงบนกระดาษจดหมายฉบับนี้เขียนอย่างลื่นไหลหยางหลินเป่าคราบน้ำหมึกจดหมายสั่งเสียที่เปื้อนคราบน้ำตาพับอย่างตั้งใจหันมาทางข้างซี่กรงกล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าชื่อที่อยู่เขียนอยู่ที่ซองจดหมายค่าตอบแทนที่มอบให้แก่ท่านก็เขียนกำกับไว้แล้วเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะรับซุกเก็บจดหมายไว้ในอกเสื้อหยิบฉวยกล่องขึ้นแล้วกล่าวว่าขออำลาช้าก่อนหยางหลินพันยื่นมือออกมาขวาจับข้อมือของเย่เสี่ยวเทียนไว้ดวงตาทอแววดุร้ายวูบหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนขมวดคิ้วถามว่าใต้เท้ายังมีคำสั่งใดหยางหลินพลันกัดนิ้วมือตัวเองใช้โลหิตของเขาขีดวาดรอยเลือดที่คดเคี้ยวพิกลลงบนข้อมือของเย่เสี่ยวเทียน3เส้นปากก็พร่ำบ่นพึมพำที่เย่เสี่ยวเทียนฟังไม่เข้าใจออกมาเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนเพียงเฝ้าดูหยางหลินกระทำจนแล้วเสร็จจึงถามว่าเพียงแค่ส่งจดหมายไปต้องรอบคอบถึงเพียงนี้หรือ ไม่ทราบว่าใต้เท้าหยางเปล่งคำอวยพรอันใดหยางหลินระบายลมจากปากใบหน้าอันซูบผอมปรากฏรอยยิ้มที่ลี้ลับขึ้นกล่าวว่าผู้ใดบอกว่าเป็นคำอวยพรนี่เป็นวิชาคำสาปซึ่งเราร่ำเรียนจากชายแดนใต้ใช้เลือดเป็นสื่อใช้ชีวิตเป็นตัวกลางใช้ความแค้นก่อนตายเป็นเครื่องเหนี่ยวนำในชีวิตใช้ได้เพียงครั้งเดียวเย่เสี่ยวเทียนตื่นเต้นสงสัยยิ่งกล่าวว่าวิชาคำสาปข้าพเจ้ายังเข้าใจว่าเป็นยันป้องกันตัวเสียอีกท่านเขียนวาดไปมาบนข้อมือข้าพเจ้าไม่ทราบสาปแช่งผู้ใดหยางหลินเหลือกตาขึ้นกล่าวว่าเมื่อขีดวาดบนร่างท่านย่อมสาปแช่งท่าน เย่เสี่ยวเทียนพลันกระโดดปราดขึ้นมากระชากเสียงว่าสาปแช่งข้าพเจ้าหรือเราท่านไม่มีความแค้นต่อกันข้าพเจ้ารับปากเดินทางเป็นพันลี้ส่งจดหมายให้กับท่านท่านกลับสาปแช่งข้าพเจ้าหยางหลินแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า ท่านวางใจขอเพียงท่านทำตามคำสัญญาคำสาปนี้ก็จะไม่ส่งผลต่อท่านแต่หากท่านผิดคำพูดไม่ทำตามคำสั่งเสียของเราซุ้มเสียงของหยางหลินกลับกลายเป็นเย็นยะเยือกกล่าวว่าไม่ว่าท่านมีเจตนาหรือไม่เรื่องที่ท่านรับปากเราไม่ทำตามคำสาปนี้จะบังเกิดผลทำให้ท่านตกอับไปชั่วชีวิตทุกเรื่องราวไม่สมปรารถนาต้องพลัดพรากจากบุตรภรรยาไม่มีผลบั้นปลายที่ดีเย่เสี่ยวเทียนพลันหัวเราะคิกออกมากล่าวว่าไต่เท้าหยางความตายกลายถึงศีรษะท่านยังเชื่อเรื่องเหลวไหลเหล่านี้อีกก่อนนี้ท่านลูบคลำกระดูกข้าพเจ้ามิใช่บอกว่าข้าพเจ้ามีชะตากล้าแข็งไม่เกรงกลัวภูตเทพหรอกหรือคำสาปของท่านไหนเลยสาปแช่งข้าพเจ้าได้หยางหลินค่อยได้คิดยกมือตบหน้าผากตัวเองกล่าวขึ้นว่า <laughs> ใช่แล้วเราแทบลืมเลือนเรื่องนี้ไปอย่างนั้นเราขอเปลี่ยนคำสาปสาปแช่งว่าท่านติดตามผู้ใดผู้นั้นต้องรับเคราะห์เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างสงสัยใจว่าผู้อื่นรับเคราะห์เกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้า หยางหลินหัวเราะเฮอฮะแล้วกล่าวว่าไม่ว่าประกอบอาชีพใดต้องกราบผู้อาวุโสหาที่พึ่งพิงหากท่านเล่าเรียนการปกครองครูบาอาจารย์ของท่านต้องรับเคราะห์หากท่านเป็นพ่อค้า คนหนุนหลังท่านต้องรับเคราะห์หากท่านเป็นขุนนางที่พึ่งของท่านต้องรับเคราะห์อย่างนั้นท่านยังไม่เคราะห์ร้ายหรือเย่เสี่ยวเทียนอับจนถ้อยคำชั่วครู่จึงกล่าวแต่เท้าหยางถึงแม้ว่าเราท่านมิใช่ญาติทั้งไม่เกี่ยวข้องกันยิ่งไม่มีความสัมพันธ์ต่อกัน แต่ท่านเข้ามาเมื่อ3 ปีก่อนข้าพเจ้าก็ เข้าปฏิบัติหน้าที่เมื่อ3 ปีก่อนอยู่ใต้ชายคาเดียวกันมานานเห็นท่านต้องถูกดาบประหารตัดศีรษะข้าพเจ้าไม่สบายใจยิ่งหยางหลินบังเกิดความสำนึกตื้นตันกล่าวว่า นานวันเห็นถึงจิตใจคนเราเข้าคุก3 ปีไม่เห็นหน้ามวลมิตรไม่ปรากฏร่องรอยเครือญาติ ก่อนจากยังมีท่านห่วงใยนับเป็นที่ปลาปลื้มประโลมใจ เย่เสี่ยวเทียนกุมมือเขาเอาไว้กล่าวว่า ตอนนี้ข้าพเจ้ากลับหวังว่าวันนี้ของปีก่อนเป็นวันเซ่นไหว้ท่านเย่เสี่ยวเทียน ซุกเก็บจดหมายสั่งเสียของหยางหลินไว้อย่างมิดชิดออกจากห้องขังประสานมือคำนับขุนนางกรมราชทัณฑ์ที่รออยู่หน้าประตูทั้งหลายว่าพี่ชายทั้งหลายรบกวนให้รอนานแล้วขุนนางเหล่านั้นผงกศีรษะรับ เดินเข้าห้องขังไปเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ทราบข่าวพากันรุดมารอจนขุนนางกรมราชทัณฑ์จากไปเหล่าหนิว วงเล็บคนแซ่หนิวที่เฝ้าประตูคุกก็เดินมาถึงข้างกายเย่เสี่ยวเทียน เหล่าหนิวผู้นี้อายุ50 เศษ ร่วมงานกับบิดาของเสี่ยวเทียนหลายปีเย่เสี่ยวเทียนรีบเรียกหาว่าหนิวสูวงเล็บอาหนิว เหล่าหนิวพงกศีรษะกล่าวว่า เราทราบเรื่องที่บ้านของท่านแล้วเสี่ยวเทียนเป็นลูกกตัญญูเคารพผู้อาวุโสกล่าวไปดีพร้อมทุกสิ่งเพียงแต่บางครั้งนิสัยดึงดันราวกับลา เย่เสี่ยวเทียนยิ้มอย่างเอียงอายไม่มีลักษณะของลาแม้แต่น้อยเหล่าเหนียวอบรมสืบต่อ คลาครั้งนี้ออกเดินทางไกลต่างกับที่อยู่ที่นี้ต้องระมัดระวังตัวพบผ่านคนกล่าววาจาเพียง3 ส่วนอย่าได้ทุ่มเท จนหมดใจมีอันใดขัดข้องก็ไม่ดึงดันราวกับลา เย่เสี่ยวเทียนน้อมรับคำสั่งสอนล่ำลาเจ้าหน้าที่เรือนจำทั้งหลายเจ้าหน้าที่เรือนจำคนหนึ่งกลับยัดไม้พลองเล่มหนึ่งให้สร้างความสงสัยใจแก่เย่เสี่ยวเทียนจนกล่าวว่านี่เป็นอะไร หัวหน้าหากท่านไปไม่รอดไม้พลองเล่มนี้จะสามารถใช้เป็นไม้ตีสุนัข เหล่าหัวหน้าที่เรือนจำหัวร่อคลืนออกมาเย่เสี่ยวเทียนด่าทออย่างยิ้มแย้มว่า <laughs> ใส่หัวไปหามันดาท่าน เราเย่เสี่ยวเทียนอยู่ที่คุกใหญ่มีโชคมีลาภพอ ออกไปต้องประกาศศักดายิ่งใหญ่ หัวหน้ากล่าวถูกต้องคนของห้องเสียนหมายเลขหนึ่งล้วนมีความรู้ความสามารถ เย่เสี่ยวเทียนกวาดมองใบหน้าที่คุ้นชินทั้งหลายสลายรอยยิ้มทีละน้อยพลันหมุนตัวเดินไปหลายก้าวจากนั้นหยุดยั้งลงโบกมือให้กับทั้งหมดค่อยๆก้าวยาวๆไปยังห้องทำงานของผู้บัญชาการเรือนจำหลิวหยงหลิวหยงนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานรับฟังเย่เสี่ยวอันบอกเจตนาการมาต้องขมวดคิ้วเข้าหากันซึ่งความจริงตระกูลเย่เพียงส่งบุรุษผู้หนึ่งมาเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำก็พอหลิวหยงไม่มีเหตุผลคัดค้านเพียงแต่เสี่ยวอันโง่งมเกินไปไม่คล่องแคล่วเช่นเสี่ยวเทียนผู้น้อง ดังนั้นหลิวยงไม่ยินดี เห็นเย่เสี่ยวเทียนเข้ามาหลิวยงก็กล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าเจ้าออกไปก่อนเรามีเรื่องคิดสนทนากับน้องชายเจ้า เย่เสี่ยวอันยิ้มอย่างโง่งมหันมาทางผู้น้องสีหน้าทั้งตื้นตันทั้งลำบากใจอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนก็ตบไหล่พี่ชายอย่างสนิทสนมเย่เสี่ยวอันจึงเดินออกไปพร้อมกับปิดประตูห้องลงประตูห้องพอปิดลงหลิวยงก็ขมวดคิ้ว กล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าบิดาเจ้าใช่เลอะเลือนหรือไม่เสี่ยวอันสัตย์ซื่อถือมั่นยังจะทำงานอันใดได้ใช่เป็นบิดาเจ้าบีบบังคับเจ้าออกจากตำแหน่งหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นเราจะชำระความให้กับเจ้าเองเย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่เป็นความยินยอมของผู้น้อยเองใต้เท้าพี่ใหญ่ข้าพเจ้าสัตย์ซื่อถือมั่นถือเป็นเรื่องดีจะได้ไม่ต้องก่อเรื่องให้กับใต้เท้าท่านหลิวหยงค่อยมีสีหน้าผ่อนคลายกล่าวว่าเด็กน้อยเจ้าช่างเจรจานักอย่างนั้นเราจะไม่ประพฤติตนเป็นคนร้ายแล้วเจ้าก็ออกไปเปิดหูเปิดตาฟังว่าปีหน้าคุกใหญ่จะขยับขยายเมื่อถึงเวลาหากต้องการเจ้าหน้าที่เรือนจำเพิ่มเติมเราค่อยเรียกตัวเจ้ากลับมาเย่เซียวเทียนยินดียิ่งเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ใช่มีทางถอยสายหนึ่งดังนั้นรีบน้อมคำนับขอบคุณแต่แล้วยามนั้นประตูห้องพลันเปิดออกปรากฏเจ้าหน้าที่สวมเสื้อเขียวใส่หมวกใบน้อยหลายนายบุกรุกเข้ามาทั้งที่พบเห็นคนทั้งสองแต่ยังกวาดมองด้วยความเคยชินแวบหนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้นว่าผู้ใดเป็นหลิวยงหลิวยงลุกขึ้นอย่างช้าๆกล่าวว่าเราเองพวกท่านคือที่ด้านหลังเจ้าหน้าที่เหล่านั้นปรากฏคนผู้หนึ่งเดินออกมาหลิวยงเห็นเป็นผู้บังคับบัญชาของตนเอง รั้งตำแหน่งซือถีเหลากวนหลอจัน ต้องงงงันวูบจึงประสานมือกล่าวว่าไต่เท้าหลอหลายท่านนี้คือหลอจันปั้นหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าหลิวยงหลายท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตึกโตฉาเอี้ยน วงเล็บชื่อหน่วยงานตรวจสอบสมัยราชวงศ์หมิงมีเรื่องมาหาท่าน เจ้าหน้าที่นำหน้ากล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่า พวกเราได้รับคำสั่งจากนายเหนือกรมราชทัณฑ์เรียกตัวเจ้าไปสอบสวนไปกันเถอะปะวงเล็บไปกันเถอะเสียงขาดคำปรากฏเจ้าหน้าที่สองนายโถมเข้ามาคล้องโซ่ตรวนลงยังศีรษะหลิวหยงแล้วลากตัวออกไปหลิวหยงร่ำร้องว่านี่กล่าวเริ่มจากที่ใดไต่เท้าหลอตึกตูฉาเอี้ยนฉะไหนเรียกตัวเราไปเจ้าหน้าที่นายหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นข้องรำคาญว่าไหนเลยมีคำพร่ำพิไรมากมายถึงเพียงนี้ผู้บัญชาการเรือนจำเล็กๆกลับกระทำผิดหมายรับการติดสินบนสมคบคิดกับผู้ต้องขังส่งข่าวออกไปตอนนี้ยังแซงเป็นไขสือหากไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่เท้าพวกเราไหนเลยเรียกตัวเจ้าไปรีบไปเฝ้า
สนอสนอ
เจ้าหน้าที่ตึกตูฉาเอี้ยนทั้งหลายมาอย่างรีบร้อนจากไปอย่างรีบร้อนขุนนางซือถีเหลากวนหลอจันคล้ายมองไม่เห็นเย่เซียวเทียนรอจนหลิวยงถูกคุมตัวไปก็เดินออกไปหาตัวบุคคลมาปฏิบัติหน้าที่แทนหลิวยงเย่เซียวเทียนยืนตะลึงลานกับที่ชั่วครู่พลันใจเต้นระทึกขึ้นมาฉุกคิดขึ้น ไต่เท้าหลิวเป็นผู้บังคับบัญชาของเราเพิ่งรับปากว่าจะช่วยเหลือเราสุดท้ายเกิดเรื่องขึ้นหรือว่าคำสาปของหยางครึ่งบ้านั้นบังเกิดผลแล้วไม่หรอกต่อให้บังเกิดผลเรายังไม่ได้ออกจากนครหลวงย่อมไม่ถือว่าผิดคำมั่นสัญญาเย่เซียวเทียนนึกดูแล้วแน่ใจว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองค่อยระบายลมจากปากคำหนึ่งหลิวยงถูกจับกุมกระทั่งหนทางถอยก็ไม่มีเย่เซียวเทียนได้แต่ฝากความหวังทั้งหมดที่เงิน500ตำลึงนั้นพกพาจิตใจที่หวาดหวั่นวิตกออกจากนครหลวงปักกิ่งเขาคล้ายปลาน้อยที่พอเกิดมาก็ว่ายวนอยู่ที่คุ้งน้ำเล็กๆตั้งแต่มีขนาดเท่ารูเข็มเติบโตจนมีขนาดเท่านิ้วก้อย มีชีวิตอยู่ในน่านน้ำที่สงบนิ่งคุ้นชินกับพืชน้ำทุกต้น กรวดทรายทุกเม็ดก้อนหินทุกก้อนเป็นอย่างดีแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งกระแสทานแห่งโชคชะตาม้วนพัดพาออกสู่ทะเลดังนั้นปลาน้อยตัวนี้พกพาความหวาดหวั่นวิตกทำการสำรวจโลกอันแปลกใหม่เย่เซียวเทียนมีความสามารถในการปรับตัวตลอดรายทางที่ลงใต้พกพาความรอบคอบระมัดระวัง อย่างรวดเร็วก็ปรับตัวเข้ากับบรรยากาศของการเดินทางยิ่งมายิ่งคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมที่แปรเปลี่ยนไปโดยไม่หยุดยั้ง แต่ว่ายิ่งลงใต้ไม่ว่าขนบธรรมเนียมตลอดจนสำเนียงท้องถิ่นยังแตกต่างกับทางเหนือหากว่าทิศทางที่ผ่านเป็นหมู่บ้านชนบทก็ยากจะสื่อสารด้วยภาษาทางการเพิ่มความยุ่งยากในการสอบถามเส้นทางดีที่ระหว่างทางเย่เซียวเทียนยังมากเข้าพักโรงเตี๊ยมเวลาถามทางก็เสาะหาโรงเตี๊ยมที่ใหญ่โตหาไม่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหลังจากตะกุกตะกักถามอยู่ครึ่งค่อนวันค่อยเข้าใจเย่เซียวเทียนนอนกลางดินกินกลางทรายประหยัดกินประหยัดใช้2 เดือนให้หลังค่อยมาถึงจิ้งโจฟูเส้นทางหูกว่างตอนออกจากนครหลวงปักกิ่งพกพาเงินเหรียญ500 สตางค์ตอนนี้ในถุงย่ามคงเหลือเงิน20 กว่าเหรียญเขาเพียงพกค่าเดินทางขาไปไม่มีเงินขากลับการไปครั้งนี้มิใช่จะได้รับเงิน500ตำลึงหรอกหรือ